สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 30 กันยายน 2024 กันอีกครั้งนะครับ ท่านกำลังอาศัยอยู่ในพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดในสากลโลกแล้วหรือยัง ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 16 ถึง 17 ได้บอกว่า เพราะโดยพระองค์พระเยซูคริสต์ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้น ทั้งในฟ้าสวรรค์และบนแผ่นดินโลก ทั้งสิ่งที่มองเห็นได้และไม่อาจมองเห็นได้ ไม่ว่าบรรดาเทพ วิญญาณ ผู้ครองบัลลังก์หรือเทพผู้ทรงเดชานุภาพ หรือเทพผู้ครอง หรือเทพผู้ทรงอำนาจ ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ ทรงดำรงอยู่ก่อนทุกสิ่ง และในพระองค์ทุกสิ่งประสานเข้าด้วยกัน เทพคือวิญญาณนั่นเอง เป็นสิ่งมีชีวิตในโลกวิญญาณที่พระเจ้าเป็นผู้สร้างขึ้น ซึ่งมีทั้งพวกที่กบฏต่อพระเจ้า เรียกว่าวิญญาณชั่ว และพวกที่ยังเชื่อฟังพระเจ้า เรียกว่าทูตสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณที่มีสิทธิอำนาจครองบัลลังก์ วิญญาณที่ทรงเดชานุภาพ วิญญาณที่เป็นผู้ครอบครอง วิญญาณเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์ เพื่อพระองค์ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหมด ไม่ว่าจะมีอำนาจขนาดไหน เป็นวิญญาณทูตสวรรค์แบบดี หรือวิญญาณชั่วแบบเลวก็ตาม ทั้งหมดพระเยซูคริสต์เป็นผู้สร้างเขาขึ้นมา เพราะฉะนั้นพระองค์ผู้ทรงสร้างสิ่งเหล่านี้ ทรงยิ่งใหญ่กว่าแน่นอน และเราอยู่ในพระคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ถ้าเราเชื่อและวางใจในพระองค์ เปิดใจต้อนรับพระองค์ให้เข้ามาสถิตอยู่ภายในใจเรา พระเจ้าอวยพระพรครับ